สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการ เกมเมอร์ฝึกหัดนะครับ และช่วงของ Top 11 วันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้นะครับแอดมินก็มาพบปะกับเพื่อนๆนะครับในช่วงเที่ยงนะครับ วันนี้วันที่ 2 นะครับวันที่ 2 2000วันที่ 2 นะครับ เดือนพฤษภาคมนะฮะ2567 นะครับ วันหวยออกนะครับวันนี้นะฮะใครมีลุ้น ก็ มีตัวเด็ดๆนะครับ ก่อนวันนี้ก็น่าจะรู้นะครับ ใคร จะโชคดีนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามแอดมินนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเข้ามาชมคลิปของแอดมินนะฮะหลายท่านเข้าไปชมย้อนหลังต้องขอบคุณมากๆนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับทำให้แอดมินมีเรื่องราวได้พูดคุยกับเพื่อนๆต่อเนื่องนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีคำถามจากเพื่อนๆมานะครับ บอกว่า ทำยังไงนะครับ อยากมีเพื่อนในเกมนะฮะอยากมีเพื่อนในเกมนะฮะจะทำอย่างไรนะครับแอดมินช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยว ก็จะ พาเพื่อนๆไปแอดเพื่อนในเกมนะครับ ประเด็นที่2ครับเรื่องที่ 2 ที่เราจะพูดคุยกันก็คือเรื่องว่า มีคำถามว่าทำไมนะครับ แอดถึงเก็บ กล่องเขียวได้เยอะจังนะฮะแอดมินไปทำวิธีการไหนนะครับ ไหนว่าเป็นสายฟรีนะฮะไหนว่าเป็นสายฟรีซื้อหรือเปล่าเติมหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ จริงๆก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าแอดมินนะเป็น แอดมินสายฟรีนะครับ ไม่ค่อยที่จะเติม ใช้เงินเติมเท่าไหร่นะครับ หรือว่า ส่วนใหญ่นะฮะที่ได้กล่องได้อะไรมาเนี่ยจะเป็นฟรีทั้งนั้นนะครับฟรีทั้งนั้น เดี๋ยวมาดูเทคนิคนะฮะวิธีการว่าแอดมินทำอย่างไรนะครับถึงทำให้ เก็บกล่องเขียวกล่องอะไรได้เยอะนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามแรกของเพื่อนกันก่อนนะครับ อยากมีเพื่อนในเกมไม่ยากครับ พอเพื่อนๆเข้ามาในเมนูเกม ตัวนี้แล้วนะครับ เริ่มต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆนะฮะมาที่ ตัวที่กล่องเลยครับ กดเข้าไปที่กล่องเลยข้างบนนะครับ มันจะมีกล่องเพื่อนๆอยากเก็บกล่องไหน กล่องเขียวใช่ไหมเนี่ยกล่องเขียวนะครับ มันจะมีให้เราเติมเงินใช่ไหมเนี่ยซื้อนะครับ ซื้อเติมแต่ไม่เติมนะครับ วิธีการนะครับ อัน แรกเลยนะครับที่แอดมินใช้นะครับ ก็คือวันหนึ่งแอดมินจะมานั่ง ดูคลิปนะฮะตรงเนี้ยนะครับนี่เห็นไหมตรงมุม ขวานะฮะมุมขวา นะครับ เนี่ยมุมขวามันจะมี ที่เป็นเหมือนกล้องนะครับแล้วก็มีคำว่าฟรีอยู่เห็นไหมครับเนี่ยมีอันนี้กล่องเขียวหรือกล่องฟ้าก็มีนะฮะกล่องฟ้า กล่องแดงหรือแม้แต่เงินนะฮะเป็นเงินก็มีนะครับ จะมีฟรี แต่แอดมินส่วนใหญ่แอดมินจะเลือกกล่องเขียวเพราะอะไรเพราะกล่องเขียวมันได้ใช้ประโยชน์เยอะนะครับกล่องอื่นก็เก็บบ้างครับเก็บบ้างไม่เก็บบ้างแล้วแต่นะครับแต่ว่าที่จำเป็นก็คือกล่องเขียว กล่องเขียวมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ มีประโยชน์อย่างไร นะกล่องเขียวเนี่ยมันจะไป เวลาเรามีแข่งนะเรามีแข่งสมมุติเรามีแข่งนะเราไปดูตรงนี้นะครับแล้วทีนี้ นะครับไปดูพรีวิวการแข่งขันตรงนี้นะครับตรงมุมขวาเนี่ยนะขึ้นมาแล้วก็เนี่ยครับมันจะมี เวลานักเตะเรามันไม่เต็ม ที่นะครับสมมุติว่า ก่อนแข่งมันไม่เต็มที่เราก็สามารถต้องเพิ่มกล่องเขียวให้นักเตะได้นะครับนะกล่องอื่นก็เช่นกันนักเตะบาดเจ็บก็ต้องเป็นกล่องแดง แต่ถ้าสภาพ จิตใจขวัญกำลังใจไม่ดีก็ ต้องเป็นกล่องฟ้านะครับเพิ่มให้นะครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็เลือกเก็บได้ว่าจะเก็บกล่องไหนนะครับ ส่วนใหญ่แอดมินจะเลือกเก็บกล่องเขียวนะตุนไว้เยอะๆนะครับ ที่สำคัญเนี่ยกล่องเขียวเนี่ยเวลามันมี สถาบันฝึกเยาวชนมีนักเตะเยาวชนที่ต้องการใช้ เฉพาะกล่องนะครับใช้แค่กล่องนะครับไม่ต้องใช้โทเค็นเนี่ยครับเนี่ยแบบเนี้ย ฝึก40เนี่ยนะครับฝึก40จากที่4ดาวเนี่ยจะขึ้นเป็น6ดาว7ดาวไปเลยอันนี้ ก็สามารถใช้แค่กล่องไม่ต้องใช้โทเค็นนะครับมันก็เลยมีความจำเป็นว่าทำไมต้องเอากล่องเขียวมาเยอะๆนะครับทำไมต้องมีกล่องเขียวมาเยอะๆนะครับ เพื่อนก็สามารถใช้แค่กล่องในการฝึก นักเตะได้นะครับแอดมินก็เลยต้องแอดมินเลือกเอากล่องเขียวมาเยอะๆเลยนะครับเพื่อใช้ประโยชน์นะครับ อันนั้นก็ หลังจากที่เลือกเสร็จแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปดูคลิปตัวนี้นะครับคลิป ตามที่เขาบอกนะครับ ใช้เวลาประมาณ15วินาทีต่อคลิปหรือประมาณ30ไม่เกิน30นะครับไม่เกิน30วินะครับเราก็จะได้กล่องมา กล่องเขียวมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันจะให้เราดูประมาณ40คลิปนะครับ40คลิปคือวันหนึ่งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บกล่องเขียวได้วันละ40นะฮะสมมุติเราเล่นฤดูกาลหนึ่งนะครับฤดูกาลหนึ่งเก็บวันละ40นะฮะฤดูกาลหนึ่งประมาณ1เดือนแล้วก็เอา40คูณด้วยนะฮะคูณด้วย30ไปเลยนะครับมันก็จะได้ประมาณ 1,200 นะฮะ 1,200 นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละนัดเราก็ใช้ไปด้วยก็หักลบกลบกันไปก็หาร2แล้วกันนะครับหาร2นะจะอยู่ประมาณ600เหลืออยู่ประมาณ600กล่องนะครับ นะหลังจากนั้นก็เอาไปฝึกนักเตะเยาวชนบ้างอะไรบ้างนะลบไปสัก200นะครับก็จะเหลือประมาณ400กล่องสะสมไปในฤดูกาลถัดไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีการที่แอดมินใช้นะครับก็กดดูง่ายนะครับอย่างคลิปนี้ก็ประมาณ30วินะครับ ต้องมองอย่างนี้ก่อนอันดับแรกต้องจูนความคิดก่อนว่าการเล่นสายฟรีเนี่ยมันลำบากกว่าสายเติมแน่นอนครับการเล่นสายฟรีมันลำบากยังไงก็ มันสู้เขายากครับพวกสายเติมพวกอะไรที่เขามีเงินเนี่ยเขาจะซื้อเขาจะเติมได้เลยซื้อนักเตะ 7-8 ดาวมาเลยนะครับตัวหนึ่งก็ แล้วแต่ราคาเนาะแต่เขาก็ต้องมีตังค์นะครับมีตังค์เติมเข้าไปนะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับ เนี้ยนะครับก็ดูไปเรื่อยๆจนมันครบนะครับดูมันจนครบ พอครบแล้วเนี่ย ตอนแรกลำดับแรกมันจะครบ30ประมาณ30ก่อนได้มา30กล่องก่อนนะครับครบเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆให้มากดที่ ทีมนะครับพอเข้าไปที่ทีม นะครับตรงเนี้ยมันจะให้เราดูได้เพิ่มอีกนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทำให้ดูถ้ามันครบ30แล้วจะเป็นยังไงนะครับ นะพอครบ30นะอันนี้นักเตะเต็มเดี๋ยวขออนุญาตฝึกซ้อมนักเตะก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฝึกซ้อมนักเตะนิดหนึ่งการเล่นการฝึกซ้อม เดี๋ยวแอดมิน โอเคนะครับ รับเพิ่มก็กด ดูคลิปครับส่วนใหญ่แอดมินจะกดดูคลิปสายฟรีเนี่ยต้องดูคลิปให้เป็นนิสัยครับ กิจวัตรประจำวันของสายฟรีแค่ดูคลิปนะฮะไม่ใช่คลิปอย่างอื่นนะครับคลิปโฆษณาเนี่ยนะครับ ก็จะได้กล่องหรือได้อะไรมานะครับแบบนี้นะดูให้เป็น พฤติกรรมประจำวันไปเลยครับนะดูนี่ครับได้กล่อง ได้ทักษะฝึกฝนฟรีมาเราก็มาฝึกฝนนะครับ ทีนี้การฝึกฝนอย่างที่แอดมินบอกนะครับเลือกพวกนี้ไปนะครับลองไปดูก่อนว่า ลองไปดูก่อนก็ได้ครับกลับออกไปดูก่อนก็ได้ว่าตอนนี้เรา สถานการณ์ฝึกของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยนะครับก็ฝึกไปนะครับ เลือกผู้เล่นมาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ เล่นเป็นทีมเลือกมานะครับนี่แบบนี้ ปึ๊บนะครับ ได้เต็มแล้วสีม่วงได้เต็มทีนี้ก็มาเอาเลือกสีเหลืองครับสีเหลืองก็เพิ่มขึ้นมา นี่ครับมันจะช่วยประหยัดในการ ฝึกนะครับอันนี้ นะครับสีเขียว เต็มแล้วครับแบบนี้เต็มแล้วนะครับ เอาละเหลือสีแดงครับเหลือช่องสีแดงไว้อยู่นะครับก็จะมาเติมสีแดงเข้ามา นะครับนี่ได้มา2โอเคได้หมดไป12ก็กดยืนยันครับกดยืนยันแล้วก็ฝึกคูณ2ครับจะดีที่สุด นี่ครับ ฝึกไม่ได้ ฝึกคูณ2เพราะอะไร นะครับเดี๋ยวยังไม่มา <laughs> คูณ2ยังไม่มานะครับคูณ2ยังไม่มาเสียดายครับเสียดายแอดมินเสียดาย ก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวขอฝึกแบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ ฝึกธรรมดาก่อนแล้วกัน ทำไมคูณ2ไม่มาเนี่ย ฮะ งงจังนี่ไงคูณ2ทำไมไม่มา นี่ เอาใหม่ใหม่เอาใหม่ใหม่แอดมินอาจทำอะไรผิดพลาดแน่นอน เอามือโปรก่อน ยืนยันก่อนที่ เนี่ยมันไม่ให้อ๋อเข้าใจละ แอดมินเข้าใจละ มันมือโปรครับมือโปรเอามือโปรออกนะครับแล้วก็เอาธรรมดาลงมาใส่นะครับแบบนี้ นะครับ มือโปรเอาออกไปก่อน เอา นี่ครับโอเค แล้วก็ นี่เต็มแล้วครับกดยืนยันนะครับนี่ครับคูณ2มันมาอยู่เดี๋ยวนะครับ แล้วก็เอาเหลืออีก2ช่องผมขอเป็นตัวโหดๆแล้วกันตัวนี้ ครับ แล้วก็ตัวนี้มา หมดประมาณ12โอเคกดยืนยันนะคูณ2ครับกด ช่วงคูณ2ได้เลยนะครับ คูณ2ก็ มีโฆษณาให้ดูแต่โฆษณานี้มันซ้อนโฆษณาเห็นไหมครับมีโฆษณาอยู่2อันมุมซ้ายบนเพื่อนๆจะเห็นนะฮะ1จาก2นะครับ นี่ครับ ก็ดูไปครับคือสายฟรีก็ต้องดูไปอย่างเงี้ยครับดูคลิปเป็นนิสัยนะครับดูคลิปให้เป็นส่วนหนึ่งของการเล่นไปเลยนะครับอย่าไปอะไรมากมายนะครับบางคนหงุดหงิดนะครับต้องมาดูคลิปดูอะไรโอ้โหถ้าคุณหงุดหงิดคุณเล่นเกมนี้สายฟรีไม่ได้ครับถ้าคุณหงุดหงิดคุณต้องเป็นสายเติมหรือสายซื้อไปเลยนะครับ นี่กดผ่านไปนี่ครับคลิปที่2นะครับ คลิปที่2พอมันให้กดผ่านรีบกดผ่านเลยครับถ้าคุณไม่อยากดูจนจบก็ได้ครับ เนี่ยครับดูสังเกตตัวนี้มันจะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ พอมันให้เรากดผ่านก็กดผ่านไปได้เลยนะครับ นี่ครับกดผ่านนะครับจบแล้วนะครับนี่เสร็จแล้วก็ฝึกนะภารกิจเสร็จฝึกเสร็จ อะไรเสร็จก็มากดรับนะฮะกดรับ นะ โอเคได้ของมานะครับนี่ก็กดรับไป นะครับ นี่ ทีนี้ สิ่งที่แอดมินกำลังจะบอกว่าหลังจากที่เราดูนะครับตรงนี้จนมันหมดนะครับหมายถึงเราดูคลิปตรงนี้จนมันหมดมันจะขึ้นเป็นโปร่งๆนะฮะขึ้นเป็นโปร่งๆไม่ยอมให้เราดูอีก ให้เพื่อนกลับมาที่ทีมนะครับเพื่อนกลับมาที่ทีมแล้วเพื่อนก็จะเห็น นะครับ ตัวผู้เล่นนะครับที่มันมี หลอดมันลดลงไปเห็นไหมนะครับเนี่ยเรากดบวกตรงหลอดสีเขียวสภาพร่างกายนะครับกดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับมันให้เราได้ดูอีกรับฟรีเห็นไหมครับกดรับฟรีตรงนี้ได้อีก10นะครับได้อีก10กล่อง นะครับนี่คือเป็นเทคนิคนะครับที่แอดมินใช้ในการนะ รับกล่องนะครับก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้แล้วกันอยากได้กล่องอะไรมากๆก็ ทำตามที่แอดมินบอกนะครับ ดูคลิปไปนะครับ ทีนี้นะครับคำถามแรกจบไปแล้วนะครับต้องขอขอบคุณคำถามของคุณอะไรเนี่ยแอดมินจำไม่ได้นะครับที่ถามเข้ามาใน YouTube นะครับต้อง ขอบคุณมากๆนะครับ อีกท่านหนึ่งก็ถามมาว่า ถ้าอยากมีเพื่อนในเกมเยอะๆเนี่ยทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรนะครับก็เดี๋ยววันนี้พาไปดูนะครับพาไปดู นะครับว่าวิธีการที่จะเพิ่มเพื่อนในเกมเยอะๆทำอย่างไรนะครับนอกจากที่เราจะมีกลุ่มในเกมแล้วเนี่ยการมีเพื่อนเยอะๆนะมันจะทำอย่างไรนะครับ อัปเดตกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆของแอดมินจะ ประมาณตอนนี้ประมาณอยู่ที่ กี่คนเนี่ย ตอนนี้มีหลายเลเวลมากนะครับตอนนี้อยู่ที่284 คนนะครับ284 คนนะครับ โดยประมาณเนาะ ก็จะมีทุกเลเวลนะครับเรียงจากเลเวลมากลงไปหาเลเวลน้อยเลเวลมากที่สุดสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ข้างบนนะครับ นี่ เลเวลมากที่สุด อยู่ไหนอะ เยอะมากนะฮะ โอ้เลเวล123ครับนี่ก็คือ นี่ครับ พี่ประหลัดนะฮะพี่ประหลัด Red Machine นะครับ นี่เลเวลนี้นะครับ สังเกตนะครับเวลาถ้าเลเวลเขาสูงกว่านะครับตัวดาวมันจะมากกว่าเพราะฉะนั้น ถ้าเลเวล สูงกว่าเนี่ยแน่นอนครับมันสู้กันยากครับเวลากระชับมิตรเวลาอะไรสู้กันยากนะครับ ถ้าเลเวลต่ำกว่ามันก็จะ สูสีกันนะครับทีนี้เราก็มาดูเลเวลเราอะเลเวลเราจะอยู่เลเวล ประมาณน่าจะ 30-40 นะครับไปดูที่สโมสรได้เลยอยากรู้ว่าเราเลเวลเท่าไหร่ นี่ครับไปดูที่สโมสร ตอนนี้ 48 เห็นไหมครับเลเวลเราอยู่ 48 นะครับนี่เลเวลเรา ก็ ควรจะนะครับแข่งกับหรือเล่นกับ คนที่เลเวลใกล้เคียงกับเรานะครับมีเพื่อนขอเป็นเพื่อนมาก็ยินดีต้อนรับครับคุณสุภเชษฐ์นะครับ ครับ ใน สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับนะ นี่ก็เดี๋ยวแอดมินกดยอมรับนะครับยินดีต้อนรับนะเป็นเพื่อนกันในเกมทีนี้ปัญหาคือเพื่อนถามมาบอกว่าแล้วเราจะ add เพื่อนในเกมได้ยังไงนะครับ การ add เพื่อนในเกมนะครับอันแรกเลยนะครับเพื่อนๆไปดูตารางการนะตารางการแข่งขันนะครับของวันเนี้ยนะครับสมมุติว่าวันนี้เพื่อนต้องเจอกับใครนะวันนี้ต้องเจอกับเพื่อนคนนี้นะครับนี่ครับ เพื่อนคนนี้นะครับ เรากดดูกดคู่แข่งกดอะไรดูนะครับเห็นไหมครับ จะเห็น ว่าเขา นะครับทีมเขาเป็นอย่างเงี้ยนะครับกดเข้าไปดูที่ทีมนะครับ สังเกตมุมข้างบนครับมุมขวาเห็นคำว่าเพิ่มเพื่อนไหมครับนี่ครับ สามารถเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับนี่กดเพิ่มเพื่อนไปแล้วรอเขาอนุมัตินะเพื่อนเขาก็จะอนุมัติกลับมานี่วิธีแรก นะครับ หรือว่าทีมอื่นๆก็ได้ครับทีมของวันพรุ่งนี้ก็ได้กดเข้าไปนะครับกดคู่แข่งแล้วก็กดไปที่ ทีมนะครับกดไปที่ทีมของเพื่อนแล้วก็จะมีคำว่าเพิ่มเพื่อนเห็นไหมครับกดเข้าไปได้เลยครับคำร้องขอเป็นเพื่อนได้เลยได้ทุกทีมครับที่อยู่ในตารางเนี้ยได้หมดทุกทีมนะครับ อยากได้เพื่อนแต่ว่ามันจะเลือก มันจะมาหมดทุกทีมนะครับหรือว่าวิธีการหนึ่งก็ไปดูในลีกก็ได้ครับสมมุติว่ามีเพื่อนในลีกเนี่ยเพื่อนพวกนี้ในลีกเราสามารถ add เพื่อนพวกนี้ได้หมดทุกคนเลยครับ add เพื่อนในลีกได้หมดเลย หรือแม้แต่รายการถ้วยต่างๆบอลถ้วยต่างๆนะครับเนี่ยครับที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย เลือกได้หมดนะครับทั้งกลุ่มทุกกลุ่มเลยนะครับเลือกสามารถ add ได้หมดแต่เขาจะรับเราก็ ต้องให้เขาเป็นคนตัดสินใจนะรับนะ เขาจะรับไม่รับอีกเรื่องนึงนะครับแต่เรา add ไปก่อนนะครับแล้วก็ อันต่อมาก็คือไปดูที่สมพันธ์ต่างๆนะครับสมพันธ์ต่างๆมันจะมี เพื่อนนะครับเมื่อมีเพื่อนเหมือนกันนะครับมีเพื่อนในสมพันธ์ต่างๆเหมือนกันนะครับเนี่ยครับมีสมพันธ์อะไรต่างๆกดเข้าไปดูครับเนี่ยมีทีมต่างๆเราสามารถ add เพื่อนได้ครับนี่จอห์นนี่ add เพื่อนกระชับมิตรอะไรได้หมดเลย นะครับนี่ครับเพิ่มเพื่อนเห็นไหมครับมันจะมีปุ่มให้เพิ่มเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมฮะได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับคือง่ายๆเลยนะครับเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเพิ่มเพื่อนนะที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาแล้วก็วิธีการเก็บกล่องนะครับทำยังไงให้ได้กล่องเยอะๆนะครับไว้ใช้นะครับก็ ประมาณนี้ครับ2คำถามวันนี้นะครับกับเวลาประมาณเที่ยงนะฮะประมาณเที่ยงมาพบกับเพื่อนๆนะครับมาพูดคุยกัน อย่าลืมครับใครมีปัญหาอะไรนะครับเกี่ยวกับการเล่น Top Eleven นะครับ โดยเฉพาะ สายฟรีนะครับ ทั้งหลายนะฮะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับช่วงนี้ ยังไม่มีโทเค็นฟรีคูณ2นะครับเดี๋ยวถ้ามีช่วงโทเค็นฟรีคูณ2เดี๋ยวแอดมินจะมาแนะนำเกมที่เล่นได้โทเค็นเยอะๆนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งไปเล่นครับอย่าเพิ่งไปเล่นเกมรับโทเค็นนะครับเพราะว่ามันยังไม่คูณ2นะครับ ถ้าคูณ2จะได้เยอะกว่านี้นะครับก็ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไปเล่นแล้วกันนะครับเอาละนะครับวันนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอครับมาพูดคุยกับเพื่อนๆ ให้หายคิดถึงนะครับขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ ทำไมกดไม่ไป